สวัสดีครับ พบกับช่อง ที พี แอล ภัทระนะครับ อินดัสเทรียลนะครับ กับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ อ่า ก่อนปีใหม่ วันนี้พาน้องเลมอนมาดูงาน เคลียริ่ง นะสวัสดีครับ งาน เคลียริ่ง ป่า ป่าผือ ป่าประกกอะครับ ที่สมุทรปราการ เคลียริ่งเสร็จแล้วก็ยกล่องครับ อันนี้เป็นงาน งานเช่ารายวันครับ ตอนนี้นะ กับ อ่า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบขีดสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย ชั่วโมง ตัวนี้นะครับ อ่า พี เอ็ม สี่พัน คันนี้ อ่า มาลุยงาน เมื่อวาน ไปติดปีก slope มาครับ เพื่อว่าเอามายกล่องนี่แหละ แล้วก็ติด ติดปีกเขี่ยป่าเขี่ยอะไรไปเลยทีเดียวเลยครับ ถือว่าคันนี้ใช้งานในรูปแบบนี้โอเคครับ ใช้ใช้ได้ดีเลยครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้นะครับ อ่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แต่ส่วนเรื่อง อ่า รายละเอียด detail กับรถรุ่นนี้ สเปคนี้ก็ อ่า หลายๆช่องก็ได้นำเสนอไปแล้วครับ ได้อธิบายไปแล้วครับ ว่ามันมีสเปคอะไรยังไงบ้างการใช้งานนี้ครับ สำหรับท่านที่ใดสนใจก็ลองติดต่อกับ อ่า บริษัทอาริยะได้เลยครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าการใช้งานกับอยู่กับผมมาก็ปีหนึ่งถือว่าผ่านนะครับคันนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ ก็ทำงานอยู่ อ่า ในงานของราชการนะครับ ในงานราชการ ก็ตอนนี้ก็เสร็จงานตรงนั้นแล้วก็เลยมารับงานข้างนอกตอนนี้นะครับ เป็นงานเช่ารายวันยกล่อง เคลียริ่ง เคลียริ่งเสร็จแล้วยกล่องครับตัวนี้นะ อืม สำหรับหน้างานก็น้ำค่อนข้างเยอะหน่อย ก็เดี๋ยวจะทำการสูบน้ำออก ค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆ สูบออกไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าดินข้างล่างค่อนข้างที่จะแข็งเหมือนกัน แต่ว่าน้ำก็ ก็ ก็ ก็พอเอาลึกเอาเรื่องอยู่ ก็เกือบเกือบเอวอยู่เหมือนกันครับคันนี้นะ อ่า ที่สูบอยู่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เขาจะปั๊มน้ำมาสูบฝั่งนู้น ตอนนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ เพิ่งลงงานได้ประมาณ ชั่วโมงนึงครับ ชั่วโมงกว่า ก็งานก็คืบหน้าไปได้เรื่อยๆครับ อืม เนี่ยครับ สำหรับกับเจ้า เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ขีดสิบเอ็ด ครับ วันนี้พามาลุยป่าซะเลยวันนี้ครับ อืม เนี่ยครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ อ่า เครื่องจักรรถขุด อ่า แนะนำเลยครับ อ่า เข้ามารับชมได้เลยคันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ กับช่อง ที พี แอล ภัทระ ช่องเล็กๆครับ ถ้า อ่า ติดผิดพลาด อ่าถ้าผิดพลาดหรือว่าผมพูดจาไม่ถูกตรงไหนก็สามารถติชมได้เลยครับเพื่อเป็นการแก้ไขและพัฒนาให้ให้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมและติดตามครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง ที พี แอล ภัทรอินดัสเตรียลช่องเล็กๆช่องนี้ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปครับตัวนี้ครับแต่ว่าเราณตอนนี้ก็รับชมกันต่อครับ ก็เดี๋ยวน้องทำงานไปเรื่อยเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอเสร็จก็เดี๋ยวจะให้ติด ข้างด้านข้างครับเป็นการพวก พวกดอกหญ้าปลิวเข้าไปข้างในพวกหม้อน้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับเดี๋ยวต้อง อุดหน่อย ไม่งั้น งานลำบากเลยครับถ้าปลิวเข้าไปได้นี่หรือล้างกันวุ่นวายเลยตัวนี้นะครับสำหรับที่ท่านที่ทำงานเคลียร์ริ่งป่าพวกนี้ก็น่าจะ เข้าใจดีครับน่าจะรู้ดีว่า ต้องอุดต้องปิดไม่งั้น รื้อกันสนุกเลยครับล้างความสะอาดกันเสร็จงานนี้ผมบอกเลยว่าหนามากแล้วไปตันหม้อน้ำตันอะไรนี้ความร้อนขึ้นเลยนะครับพวกนี้นะ ต้องต้องต้องไล่เช็คกันอย่างดีเลยพวกนี้นะครับ แต่สำหรับคันนี้ก็โดยรวมแล้วสภาพโอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมฝากไว้ด้วยครับคันนี้ก็คือขายอยู่นะครับสองล้านสี่แสนแปดหมื่นบาทนะครับคันนี้นะ อ่า พี เอ็ม สี่พัน ชั่วโมงครับตอนนี้รถเพิ่งอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงครับ อ่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นงานเช่าของที่เอ่อของกรุงเทพนะครับพอดีเพิ่งเพิ่งเสร็จงานเพิ่งจบสัญญาครับแล้วก็เลยมารับงานข้างนอกต่อเนื่องเลยครับเพิ่งย้ายมาลงเมื่อเมื่อคืนนี้เอง มาถึงหน้างานเช้าก็ลุยงานต่อเลยครับวันนี้ เนี่ยครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับชมกันไปเรื่อยๆ สเต็ปการทำงานอ่าว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็แนะนำมาได้ครับเผื่อให้น้องได้ได้ได้ปรับปรุงนะครับวันนี้น้องเลมอนมามาควบคุมงานเลยครับ สามารถแนะนำกันได้นะครับแนะนำคอมเมนต์กันได้เลยครับว่าการทำงานเป็นยังไงต้องทำยังไงแบบไหนครับแนะนำได้ครับเพื่อเป็นการพัฒนาให้น้องได้มีศักยภาพแล้วก็มีวิธีการหลักการหลายๆอย่างครับเพิ่มขึ้นด้วยครับ แต่วันนี้ก็คือเคลียร์ริ่งไปก่อน ตบป่าออกเสร็จปุ๊บก็ค่อยยกร่องอีกทีหนึ่งขุดร่องก็เอาดินดินโปะข้างบนอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ อืม ติชมกันได้นะครับติชมกันได้เลยคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ หรือถ้าเกิดว่ามีงานตรงไหนสามารถแจ้งมาได้นะครับยินดีรับงานนะครับทั่วประเทศเลย กับ ช่องนี้ ก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า นะครับ ผมต้อมครับ ก็สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับรถคันนี้ สามารถรับจ้างได้ได้ได้ทั่วไทยเลยยินดีให้บริการครับ ราคาเป็นมิตรภาพแน่นอนครับราคาเป็นมิตรภาพแน่นอน ยินดีด้วย ยินดีอย่างจากใจเลยครับ ก็รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ รับชมไปเรื่อยๆ แต่ว่าในป่านี้ก็ มันเป็นป่าค่อนข้างนานเลยครับ ก็มีมีมีสัตว์มีพิษมีพิษอยู่เหมือนกันพวกงูพวกอะไรพวกนี้มีอยู่เหมือนกัน เมื่อกี้น้องลอกไปลอกมาก็ได้ได้ปลามาตัวอยู่เหมือนกันครับในนี้ นะครับรับชมกันไปเรื่อยๆครับ กับเจ้า เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ สิบเอ็ด ครับ นะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเครื่องจักรก็ สามารถมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ พูดคุยกันได้แนะนำกันได้ครับสำหรับน้องใหม่ครับ น้องใหม่ในวงการครับ ก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆครับ ถ้า ฝากพวกพี่ๆช่วยคอมเมนต์ช่วยบอกด้วยครับว่ามันต้องทำยังไงแนะนำกันด้วยนะครับ เนี่ยครับงานในกรุงเทพเราก็จะประมาณนี้ครับเป็นงานเคลียร์ริ่งแล้วก็ยกร่องซะส่วนใหญ่ครับ งานในกรุงเทพเรานะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ป่ารกร้างก็จะทำเปี่ยวมาทำเป็นพวกร่องเกษตรร่องอะไรเงี้ยครับ ก็ท่านใดที่รับชมอยู่ที่อยากทำงานหรือว่า ปรับปรุงที่ดิน ถมที่เคลียร์ริ่ง ก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับเบอร์ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้านะครับโทรได้เลยครับ รับรับถมที่ดิน แล้วก็รับเคลียร์ริ่งนะครับ อ่า ยินดีให้บริการเลยครับ ขุดร่องทำสวนต่างๆได้หมดเลยครับต่ออ่าติดต่อมาได้เลยครับ หรือเอ่อ หรือต้องการในส่วนอื่นๆของเกี่ยวกับเครื่องจักรบริการเครื่องจักรค่าเช่าเครื่องจักรก็ สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับในในในเบอร์นี้เลยครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ เรายินดีให้บริการทั่วประเทศเลยครับ นี่ครับ ขั้นตอนการทำงานต่างๆในในส่วนของหน้างานตัวนี้ครับ ก็ต้องระวังนิดนึง ก็ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าบางทีดินในกรุงเทพก็อาจจะเป็นดินโคลนซะส่วนใหญ่ครับมีน้ำขังอย่างเงี้ยครับก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ วิดีโอนี้ก็น่าจะอันนี้ก็ประมาณเก้านาทีกว่านะครับ เก้านาทีกว่า ถ้าท่านใดสนใจหรือชื่นชอบก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับติชมกันได้นะครับ แนะนำได้สำหรับทีมงานน้องใหม่ครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับช่อง ที พี แอล ภัทรอินดัสเทรียลช่องนี้นะครับ ช่องเล็กๆครับฝากไว้ในอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ งานนี้ก็น่าอยู่อยู่น่าจะมีเป็นเดือนนะครับน่าจะมีเกือบเดือนอยู่ครับเพราะตอนนี้ทำอยู่เก้าสิบไร่กันสองคันก็น่าจะยาวหน่อยครับ จะยาวหน่อย ถ้าท่านใดสนใจติดปีก slope นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับบริษัท ดับเบิลยู พี ซี ครับ คุณพิชิตผมได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์เมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็สามารถโทรสอบถามพูดคุยได้เลยครับหรือจะเป็นงานพวกกลึงบูชกลึงสลักอะไรต่างๆก็สามารถโทรสอบถามได้เลยครับสามารถแก้ไขหน้างานได้ด้วยครับ หรืออาจจะไม่ใช่งานประเภทพวกนี้ก็เป็นงานกลึงงานอะไรต่างๆก็ สามารถโทรไปสอบถามได้เลยครับพวกกลึงกลึงเพลากลึงต่างๆรายละเอียดต่างๆก็สามารถพูดคุยได้ครับงานกลึงงาน milling ครับบริษัท ดับเบิลยู พี ซี ครับ รับทำครับรับจบได้เลยครับ มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้มากครับก็ลองโทรไปปรึกษาดูได้เลยครับบริษัท ดับเบิลยู พี ซี ครับ เมื่อวานนี้ผมให้เข้ามาติดติดตั้ง ตัว slope ตัว slope พุ่งกี่ครับสองข้างเมื่อวานนี้ครับก็บริษัท ดับเบิลยู พี ซี ก็คือรับจบทั้งหมดเลยครับ อันนี้คือของใหม่เลยครับบริษัท ดับเบิลยู พี ซี จัดให้ครับตัวนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้น่าจะ ยาวนานมากครับสิบเอ็ดนาทีแล้วสิบสองนาทีก็เดี๋ยวผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะจะเบื่อกันเดี๋ยวเอาไว้ชมอีกในคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่อง ที พี แอล ภัทรนะครับ หรือจะโทรสอบถามติดต่องานก็เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า นะครับ ยินดีให้บริการทั่วประเทศนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วิดีโอคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ